เอาไปย่างใบตองพี่น้องหอมๆ สวัสดีจ้าพี่น้องพามากินพี่น้อง แหนมหนังหมูพี่น้องจ้าบอกพริกเต็มเลยจ้าพี่น้องจ้าโอ้ กินกับข้าวเหนียวคือเก่าเนาะ พี่น้อง แบบ เฮ็ดเองพี่น้องจ้าเฮ็ดวิธีให้เบิ่งแล้วเนาะว่าใส่อหย่างแหน่เฮ็ดหยังอหย่างแหน่เนาะที่เฮ็ดให้เบิ่งมื้อหันน่ะเนาะ มาจ้ะมาจ้ะมาจ้ะ โอ้โห อืม อืมแบบ สมพลังเขาอยู่เลยอ่ะ อืมพริกอันนี้เนี่ย อืมอร่อย เยี่ยม ใส่หนังแบบหลายๆเน้นหนังเลยพี่น้อง เบิ่ง อืม แบบ ตัวอ่อนบอกพริกบอก อืม ปลาไม่อย่างง่ายๆกว่า พี่น้องเบิ่ง แซ่บแฮง อยากกินก็เฮ็ดเองพี่น้องเฮ็ดเองแซ่บ อืม ในสองอัน ไง อืม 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 งามบ่พี่น้อง อืม เบิ่ง สะอ่อนไหมอืม อืม หอม เผ็ด อืม เออ เผ็ดแห้ง น้ำตาแตก โอ้น้ำตาแตกเลยพี่น้อง หัวหอม ให้ อืม กระเทียม เข้ากันครับ ฝ่ามันขึ้นพี่น้อง ฝนจะตก เผ็ด ค่ะเป็นแห้ง โอ้ยเผ็ด ไม่ไหว เอาไปย่างใบตองพี่น้องหอมๆ อืม แสบในดินพี่น้อง เบื้องหนังหมู อือหือ อืม เจอ หมูเลย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องอย่าง เปรี้ยวแบบพอดีเลยจากสองคืน สามวันสองคืนจ้ะ สามวันนี้ สองคืน ขออยู่ก่อน บ่กินบักพริกมันขาดอีหยังไป อิ่มแล้วจ้าพี่น้องอย่าถ่ายคลิปให้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องนู๋เอ๋ Channel YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ด้วยจ้า